เอาแล้วมาบนนี้เขาจะมาจัดกับบ้างไงทางเบนนบนึงเบนนึงตะปอบก็คือเบนนนึงดวงนำท่านั่นเองอเก้ยลินบอดยังมาตัง้งซื้อว่าเบนนึงเกยเสนาเสตาจะคลองขบรถนี่ผิดดีกระซิดเขาอิลีรอแล้วลินโอดกับเบนนันึงลินบอดกับเบ,บนนึงเกย เอาค่อยก็จะบอกว่าลายยามเบิงย่าแพนจ,จะมอสจัดกระบ,บางให้เราเลยมาติดตามเบิงว่าคอยจ,จัดกระบ,บ,บับงเราได้จิตโตบ่ากำหนดของเร่าเมนหาโตจบแล้วว่ากึ้ยจะเชื่อได้ตีผิดพลาดอังไงลวงพวความจำของค่อยมันเต็มก้อนผิดพลาดอีลีตีเชื่อได้คาดความจำค่อยมันเต็มก้อนมาสารจ,จัดกระบ,บางให้เราเลยแล้วว่าเกี่ยมเบิงคิดเต็มเลยลแ,ลแล้วอันนี้มันมาเต็มมาได้ตีผิดพลาดยังไงลวงความจำค่อยเต็มก้อน หล่อตอนนี้ก็ลองเฮ็ดลิ้นซื้อเด้อตอนนี้ตอนนี้ทดลองทดสอบซิซื้อความสามารถถึงค่อยอาสนะได้บ่ก็ลองลิ้นดิฟิกเกอร์ซื้อตอนนี้จะน้อยสิเฮ็ดตัวแท้ให้เราเบิ่งเลยจัดกะบางเลยแล้วตอนนี้ก็ลองลิ้นฟิกเกอร์าลซิซื้อทดลองทดสอบซิมือว่าตัวแอภัยสิได้ค่เราลองลิ้นเบิ่งซิซื้อก็เลยใส่ใส่ฟิกเกอร์ซะซะว่าตัวเดียวก็ลาะับไ จบเกมหน้าตัวเดียวก็คือคาร์ลินฟิกเกอร์ซะว่าตัวเดียวคไล้จัดกระบ,บังอะไรบางทีจะมวยอะไรถือคนในมือคอยแกดวีสกระเจิงเลยตีเพิ่นบาลอดดอกอันนี้ตัวแท้แล้วมันนี่จัดกระบังกันแล้วตัวนึงแล้วตอนตนี้จัดกระบ,บังหน้าตัวที่ซองอีกตัวนี้ราบอกว่าลินแพรลอชนะไข่อะลงคลิปอะลงคลิปเอ้ยเหมือนหนึ่งมีสิบคนสาวคนไข่ลงคลิปมุนกูคน ตายแล้วตีเ้ยอยเอาเงินมาเตอรไซ์มาลงไลน์ปนันมาเก้อว่าออกมาคึดนะฮะเอฟซีแต่ละคนมีแต่บอกให้ลงคลิปลงคลิปมียไพรมาซัพพอร์ตใอ้คอยจะค้นเลยบัตรอันนึง่งก็ยังบ่ได้เลิศถือคอยคาแลนอนคุบนะลงคีิดินเลิศไปไต,ต่ต้นนาเียแลนอนตายู้บ่าวล้งน้ำท่าเลิศ ตอต้นลอีลี่ได้ถึงควันหิมูดักจึงจัดกระบ้างให้ชมารอดดอจะหูบอบบัดดักจึงมาบอกว่าลงคลิปลงคลิปมาเก ผิดปาตีนี่เราว่าแห้งแท้ยอมรับเลยสกิลคลียปาขีแล้วยังบ่เห็นค่อยล้วก็แลนมาเทคนฮิโมค่จัดกับบังแล้วเราสิแลนวางมาแล้วสิโดดไปยาวๆไปนะโดดบ่วิดคนฮิโมติคนฮิโมกะโดดฟันหูแล้ลอกแลนกัปอมอย่างอีเม็ดนึงบ่ทันตายโอลจะสิแลนดีไใส่มุบ่ตมคกอียนบ่โแลล้วกังสิวับโซค่อกระดดคุบแล้วใส่คนฮิโม เก่งสิก้าคูเราแล้วเคล็ดิเศษจักเลิศตัวที่ซ้ำซ้ำซุนแล้วสู้มาได้นอะเลยเบาเรืองน้ำท่าเป็นจะได้เอฟสี่เงลรองน้ำท่าก็ข้าก็บอกอัดคลิปอัดคลิปเจอก็เฮ็ดเราอัดคลิปมาได้ปากบาออกเลยที่ตายเลิศอันนี้ไตเติ้ลไลรี่ได้ละเละละแรงในระบบฮันซูเลยนะแต่ว่ายอมหับบาสเต็ปของเราก็ดีอยู่แต่เราฟาร์มก็ไหวนะแปลว่าคอยข้ามซ้ซุนแล้วเลเวลยังซ้ำกันอยู่แต่ว่าคย ชะแน่นนะคอยลิ้นบําเพรอือขึ้นเล่าดอกแต่ว่าทักชะอังคอยมันก็นจสีหดวดีกว่าเล่าด้วยนึงนะฮะเออเรออกเครื่องมีแต่ อยังเนี่ยนั่นจักยังก็ยังกันยางเดีเยวแล้อแซ่แข้งก็แซ่บันนี้ออกคืนเทีก็ออกแล้อสู้ค่อยบ่ได้ตีเจอคนทว่าคนหิม,มูงค่อยจ,กบบจะกระบังเจ้าเจ้ามาลอดรัสเซียแลนนี้แลนมาลอดตีนี่ถือคนหิม,มูงคอ่อยแก๊ดบีจะกระเจิงเลยนั่นดึงแล้วมาลราสุดโดนท่าซองดึงแล้วอย่างนี้แลนขับป้อมเจอคนหิม,มูงค่อยโดนซับกูกูแล้ว กันแกดวีส uhm ักหนจิงเลยไปตัว like, ที่สี uh, ่แต่เสียได้ตีวัชิอัพอัดคลิปเลยไปหอดวที่ห้าที่หกนะมันผิดพลาดแต่ว่าความจําค่อยมันบลายมันเต็มกอนมันผิดพลาดมันบันทึกเองนณนะทุกคนนะคอยกะลินที่ดีอยูุวัชิอัดคลิปมันโจบคลิปเลยแต่ว่ามันผิดพลาดเนี่มันมันบันทึกเองนะนะแมว่าคลิปมันเต็มความจามันเต็มมันเลยบันทึกเอง ผิดพลาดแน่ก็เลยอัดคลิปบวบเบิร์ตแน่ก็เสียใจน้ำในรายได้บาดองน้ำท่าเี่ว่าคอยอัดคลิปเป็นเจ้าได้บเบิร์ตนะแบบว่าเออคันว่าเธอนาเธอไนก็เอาไม้คันเจ้าอยากมาลองลรีนไมมอยากมาแกะมือกะจักระบังให้ได้คอยจัดกระบ벙ให้เอาแล้วอยู่ในป้อมมึงจัดกระงจะเลยแล้วออกมากระบอกเอาเกยป้อมยังเบ็ดเดียวทาจะคลิปมาแล้วคอยจัดกระบังจะอยู่ในป้อมเลยเล้ศคลิปบ็บมาจากเธอ เอมักญาติค่อยฮู้บ่ถึกเด้อก็มีกะทาคอที่มือใดอัลฮะบ่ได้ยานจักดีนเลิศทำมัดมัดนี่่ได้ยานจักดีได้จักบ่ธรรมัดจึงจะบ่ฮูบ่ประวัติของคเอ้ยเจ้าเบนนึงแต่ปลอมสิเอายานมาสูเบนนึงตแท้เลทับกยังบ่ถึกะนเลิศนี่แหละนี่กปอมตั้งชื่อเบนนึงอัล คล้องเข้าหูขาศึเชื่บเสียใจบ่หลินกาักปนียังเอาเวดนนึงเลื่อนชิมิตาทยกค่อยบ่ถึดักเลื่อนสี่ศูนย์อไรก็อเหตุจาจัมย่านบ่